左の胸に並ぶイニシャル、紫に焼き。
สวัสดีครับผมวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่รอไลฟ์กันอยู่ ก็เนื่องจากว่าไม่สะดวกที่จะไลฟ์นะครับ ก็เลยถ่าย Vlog ตรงนี้มาให้ได้รับชมกันสักเทปแล้วกัน ซึ่งเรื่องนี้ผมเตรียมเอาไว้หลายวันแล้ว จริงๆแล้ว เหตุผลที่มาที่ไปที่เป็นเรื่องของหัวแปลง เรื่องของ Adapter อเดอแท็บเนี่ยเล่นมุกนิดนึง ที่มาที่ไปนะ สายเส้นนี้นะครับ มันคือสายอะไร สายที่ทำให้ผมจะต้องมี Vlog อันนี้ มันคือสายแปลง 4.4 balance มาเป็น 3.5 สเตอริโอ อันนี้สายเส้นนี้ T R R R S 5 ชั้นนะครับ 5 ชั้น แล้วพอมาฝั่งนี้มันจะเป็นแจ็ค 3 ชั้น แบบนี้ก็คือเป็นแจ็คสเตอริโอ ซึ่ง DAC ของผมใช้อย่างนี้ แล้วผมพยายามนั่งหาข้อมูลว่าอุปกรณ์ต้นทางนะครับ ต้นทางก็คือ DAC ของผม ถ้าผมเอาตัวนี้มาใช้แล้วเสียบกับหูฟังที่เป็นสเตอริโอ มันจะอันตรายไหม เกิดอันตรายกับ DAC ของผมหรือเปล่า เนื่องจากว่า balance มันจะเป็นบวกลบบวกลบนะครับ แล้วก็ ground ปรากฏว่าคำตอบคือไม่แนะนำหรือว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ แล้วในฟอรัมที่ไปเจอคำตอบที่เคลียร์ๆก็มีฝรั่งคนหนึ่งนะครับ แกโพสต์บอกว่า ในประเทศไทยคนไทยชอบเรียกอุปกรณ์พวกนี้พวก Adapter หรือสายแปลงจากปลายทางไปยังต้นทางก็คือเรียกย้อนศรนะอย่างเช่นว่าผมมีสาย USB A แล้วผมจะไปเสียบมือถือ มือถือปัจจุบันเป็น Type C สิ่งที่บ้านเราหลายๆคนไม่ทั้งหมดนะครับ อาจจะจำนวนน้อยด้วยหรือจำนวนมากอันนี้ไม่ทราบ จะถามหากันว่ามีสายแปลง มีตัวแปลงจาก Type A เป็น Type C ไหม โดยที่จะอิงจากปลายทางสิ่งที่อยู่ในมือตนเอง ไปหาต้นทาง แปลงจาก Type A นี่เอานี้ออกก่อนเดี๋ยวสับสน แปลงจากสาย Type A จะไปเสียบ Type C ก็จะถามหาว่ามีตัวแปลงจาก A ไป C ไหม อย่างเช่นตรงนี้ นี่นะครับ เส้นนี้เห็นไหมว่า ด้านหนึ่งเป็น Type C ตัวผู้ ด้านหนึ่งเป็น Type A ตัวเมีย และนี่ก็คือสิ่งที่หลายๆท่านถามหาหรือบางท่านเรียกว่าจาก A to C เพราะต้องการเอาหัว A มาเสียบ เสียบที่นี่เข้ากับมือถือ กลายเป็น Type A แล้วก็เอาสายที่เป็น Type A มาเสียบ หรือเอาอุปกรณ์ที่เป็น Type A มาเสียบเข้าไปนะครับ เพราะว่าเสียบโดยตรงไม่ได้ต้องผ่านตัวแปลง ก็เลยเรียกกันว่ามีอะไรที่สายแปลงหัวแปลงที่เปลี่ยน A เป็น C ซึ่งจริงๆแล้วถ้าในทางเทคนิค เราต้องเรียกจากต้นทางมายังปลายทาง สายเส้นนี้ ก็จะเรียกว่า Type C to Type A นะครับ เนื่องจากอุปกรณ์ต้นทางของเราเป็น USB C ปลายทางของเราเป็น A หลักๆนะทางเทคนิคเขาจะอิงจากตัวผู้ เวลาเรียกตัวแปลง เรียกสายแปลง อิงจากตัวผู้ไปหาที่เป็นตัวเมีย ตรงนี้ C เป็นผู้ A เป็นเมีย ก็จะเรียกสายเส้นนี้ว่า สายแปลงจาก Type C to Type A จะไม่เรียกกันว่าจาก Type A ไปหา Type C นะครับ ลองมาดูตัวอย่างอันอื่นว่าเรียกกันอย่างไรบ้าง หรือแต่ละท่านเรียกแบบไหนนะที่เจอกันบ่อยนะครับ สายที่ชอบถามหากันก็อย่างเช่น บางคนมีอุปกรณ์ที่เป็นพอร์ตตัวเมีย Display Port อย่างเช่นแบบนี้ บนเมนบอร์ดหรือบนการ์ดจอ มี Display Port อยู่ แต่ตัวเองมีสายที่เป็น HDMI สายที่เป็น HDMI แล้วจะมาเสียบไม่ได้ สมมุติว่าไม่มี HDMI ตรงนี้นะ สมมุตินะ สมมุตินะครับ สมมุติ แล้วจะมาเสียบกับ Display Port ไม่ได้ ก็จะถามหาเหมือนเดิม มีตัวแปลง HDMI ไปเป็น DP ไหม นั่นคือคำพูดที่เข้าใจกันว่าเนี่ยเรามี HDMI นะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนให้มันเป็น DP บางคนอาจจะสับสน อ๋อ แสดงว่าตรงนี้เป็น HDMI แล้วจะเอาสาย DP ไปเสียบ เห็นไหมว่า เนื่องจาก เห็นไหมว่าทำให้เกิดสับสน เนื่องจากว่าภาษาไทยอ่ะ เรารวยภาษานะครับ แล้วเราชอบพูดลักษณะแบบเขาเรียกว่าตามความรู้สึก เราถืออะไรอยู่ในมือ เราถือ HDMI เราอยากเปลี่ยน HDMI ที่เป็นอุปกรณ์ปลายทาง ไปเสียบที่ DP ซึ่งเป็นอุปกรณ์ต้นทาง แต่ในทางเทคนิค ถ้าเรียกให้แบบเขาเรียกว่าถูกต้องทางเทคนิค เราจะต้องถามหาสาย Display Port ไปยัง HDMI หรือถ้าพูดเต็มๆก็คือ Display Port ตัวผู้ เพราะว่าสาย แล้วมายังไปสู่ HDMI ตัวเมีย ก็คือสายเส้นนี้ เรามี Display Port ตัวผู้ เรามี HDMI ตัวเมีย พูดง่ายๆว่าสายเส้นนี้ก็จะเรียกว่าสายแปลง DP สู่ HDMI จะไม่เรียกว่าสายแปลง HDMI ให้เป็น DP นะครับ เพราะอะไรนี่คือต้นทาง เราเอา HDMI ตัวผู้มาเสียบไม่ได้ เราต้องการ DisplayPort ตัวผู้มาเสียบเข้ากับอุปกรณ์ก่อน จากนั้นอุปกรณ์ปลายทางของเราที่เป็น HDMI เสียบเข้ากับตัวแปลง ซึ่งเส้นนี้เรียกว่า DisplayPort to HDMI น่าจะตามทันนะครับ ไม่ต้องการให้มันยาวมาก ต้องการให้มันสั้นๆ เส้นนี้จะเรียกว่านะครับ DP to HDMI นะต้องจากด้านนี้ไปด้านนี้ ก็คือจากตัวผู้ไปหาตัวเมียเสมอนะและอีกอันหนึ่งที่เจอกันบ่อย อย่างเช่นตัวนี้ Audio Jack นะครับ แจ็คแบบนี้เรียกกันว่า TRS นะครับ Tip Ring แล้วก็ Sleeve TRS 3 ชั้น ขนาด 6.5 มม แปลงมาเป็น 3.5 มม TRS แปลงเป็นแบบนี้ นี่แปลงเป็นแบบนี้ แต่เวลาถามหานะมักจะนะครับอิงจากสิ่งที่ตนเองมีอยู่ในมือ อย่างเช่นสายหูฟัง นี่ บางคนมีหูฟังที่เป็นขนาด 3.5 มม แล้วบังเอิญแอมหรือ DAC ของตนเองมีช่อง 6.35 นะแล้วมันใช้งานไม่ได้ ก็เลยจะถามหาว่ามีตัวแปลง 3.5 ไปเป็น 6.5 นะครับ 3.5 มม ไปเป็น 6.35 DD ไหม ก็คือตัวนี้ที่ถามหา เพราะอะไร เพราะตนเองถือสาย 3.5 มม อยู่ในมือ ต้องการมาเสียบกับตัวนี้ให้มันเป็น 6.35 แต่แท้จริงแล้วในทางเทคนิค ต้นทางของเราคือ DAC ต้นทางของเราคือแอมเราจะต้องถามหาหรือ search หา 6.35 สู่ 3.5 มม นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวแปลง 6.35 to 3.5 นะครับ ด้านบนเรามีนี่ เรามีอันนี้ แล้วก็พอเป็นอันนี้ มันก็แค่กลับกันนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ 6.35 ไปสู่ 3.5 จำได้ไหม นี่คือตัวผู้ นี่คือตัวเมีย ดังนั้นอันนี้ก็ต้องเรียกว่านะครับ 3.5 to 6.35 เข้าใจหรือยังนะครับ น่าจะเห็นภาพแล้ว และพอเป็นแบบนี้ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่ผมเคยเห็นอยู่บ้าง Type C สู่หูฟังแบบแยก 3.5 มม. และก็มีเวลาถามหาเหมือนเดิม มีสายแปลง 3.5 ไปเป็น Type C ไหม เพราะต้องการเอาหูฟังมาเสียบที่นี่ แล้วไปเสียบกับมือถือ แต่ที่ถูกต้องเหมือนเดิม ตัวนี้เรามี Type C เป็นตัวผู้ ก็ต้องเรียกนี่ C to 3.5 มม. นะครับ อันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ 4.4 balance สู่ 3.5 มม. สเตอริโอ พอเป็นสายเส้นนี้ สายเส้นนี้ 6.35 มม. 6.35 TRS มาเป็น XLR 4 pin แล้วบางคนอาจจะสับสนว่า XLR อันนี้คือตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ เพราะว่ามันเป็นเดือยออกมา คำตอบคืออันนี้เรียกว่า XLR ตัวเมีย เนื่องจากขั้วต่อซ่อนอยู่ข้างใน เราไม่สามารถสัมผัสจุดเชื่อมต่อที่เป็นโลหะได้ อะไรที่ไม่สามารถสัมผัสจุดเชื่อมต่อที่เป็นโลหะ จะเรียกกันว่าตัวเมีย อะไรที่จุดเชื่อมต่อเป็นโลหะ แล้วเราจับได้ มันคือตัวผู้นะครับ ดังนั้นเส้นนี้จะเรียกว่าสายแปลง 6.35 สู่ XLR 4 pin พอเป็นตัวนี้ DisplayPort DP สู่ HDMI ตัวเมีย ทำไมผมเรียกว่าตัวเมีย อย่าเพิ่งสับสน เอ๊ะเนี่ยมันโผล่ออกมาแบบนี้เป็นเดือย ลืมหรือยัง เพิ่งพูดไปเมื่อตะกี้ จุดสัมผัสทองแดง ทองเหลือง อยู่ภายใน แบบนี้เรียกว่า HDMI ตัวเมีย ดังนั้นสายแปลงเส้นนี้จะเรียกว่า DisplayPort to HDMI ไม่ใช่เรียกว่า HDMI to DisplayPort นะครับ และสายพวกนี้ต้องหาข้อมูลนิดนึงว่าบางอย่างมันไม่ได้ bi direction คำว่า bi direction ก็คือสามารถเอาที่นี่ไปต่อที่จอ ไปต่อที่จอ แล้วเอา HDMI จากการ์ดจอมาไม่ได้ ย้อนศรไม่ได้นะครับ เพราะว่าสายเส้นนี้ชื่อทางเทคนิคบอกอยู่แล้วว่า นี่คือ Display Port to HDMI เราไม่สามารถเอาการ์ดจอ HDMI ตัวนี้สมมติว่าไปเสียบกับการ์ดจอหรืออะไรก็ตามมีคุณแปลงอีกกี่ <coughs> โทษทีแปลงไปอีกกี่ชั้น แล้วเอาที่นี่เข้าจอไม่ได้ สายเส้นนี้จะวิ่งได้ทางเดียวก็คือจาก Display Port to HDMI เท่านั้น เช่นเดียวกันกับสายเส้นนี้นะครับ สายเส้นนี้ก็เป็น one way หรือ one direction ไม่สามารถย้อนศรได้ สายเส้นนี้เป็น Display Port to HDMI นะครับ วิ่งจากนี่ไปนี่เท่านั้นไม่สามารถเอาสัญญาณจาก HDMI เข้าด้านนี้ไปออกที่ Display Port ได้ นี่คือวิธีประเมินนะครับ เวลามองหาตัวแปลง ส่วนบางอย่างที่มันสามารถ bi direction อย่างเช่นชิ้นเล็กๆ อันนี้ อันนี้เรียกว่าอะไร บางคนอาจจะเรียกว่าแปลง Type C นะครับ ให้เป็น Type A ในกรณีที่บางท่านมีสายที่เป็นสายในแบบ C to C นะครับ สาย C to C แล้วต้องการไปเสียบกับอุปกรณ์ที่เป็น Type A ปรากฏว่าเสียบไม่ได้ทำยังไง ก็ถามหาตัวแปลงเนี่ย มีตัวแปลงจาก Type C ไปเป็น Type A ไหมคำตอบจริง ๆ แล้วคุณจะต้องมองหานะครับ Adapter Adapter ที่เรียกว่า Type A to Type C ตัวนี้นะครับ แล้วพอเป็นอันนี้ถึงจะเรียกว่า C to A เหมือนกันกับตัวนู้นนะครับ เพราะอะไรเรามี C ตัวผู้ แล้วอันนี้ล่ะ เล็กๆ เล็กๆ อันนี้ก็คือ C to micro USB ล็อกมือขวานะครับ นี่คือ C to micro แล้วมีอะไรอีก อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือ HDMI สู่ DVI แต่ตัวนี้นะครับ หลาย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 ครั้งหลาย ๆ อุปกรณ์หลาย ๆ ตัวที่เป็นบางตัวที่เป็นชิ้นนี้ bi direction ก็คือสามารถเอาสาย สาย HD สาย DVI มาอยู่ตรงกลาง แล้วมีตัวนี้ 2 อันให้เป็น HDMI แล้วก็ให้เป็น HDMI 2 ข้าง ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ต้องหาข้อมูลก่อนนะ มันไม่เสมอไป ประมาณแบบนี้ที่ผมจะจำลองก็คือนี่นะครับ ที่เป็น HDMI ก็คือให้นี่เป็น HDMI แล้วก็ตรงกลางมีสาย HDMI และฝั่งนี้เป็น HD ตรงกลางมีสาย DVI ตรงกลางมีสาย DVI แล้วปลายทางเป็น HDMI HDMI เนื่องจากที่มัน bidirection เพราะว่า HDMI กับ DVI ใช้สัญญาณเหมือนกัน bandwidth พอๆกันนะครับ แต่ DisplayPort จะไม่เหมือนกับ HDMI โอเค จบแล้ว แค่นี้แหละสำหรับสายตัวแปลงสายแปลงอ้อนิดนึงนี่อีกอันหนึ่ง อันนี้จะเรียกว่าขั้ว 4 ชั้น T R R S นะครับ สายแปลงเส้นนี้ก็จะต้องเรียกว่า T R R S มาเป็น T R S ด้านนี้จะเป็น 3 ชั้นสำหรับ 3 ชั้นแบบนี้นะครับ นี่สำหรับ 3 ชั้นแบบนี้ คือ <coughs> สายเส้นนี้เป็นสายให้นะครับไมโครโฟนจากมือถือ เข้าสู่ไมโครโฟนแบบ 3 ชั้นทั่วไปอย่างนี้ ไม่ใช่เรียกว่าตัวแปลง 3 ตัวแปลง 3 ชั้นไปเป็น 4 ชั้น อันเนี้ยเจอบ่อย สายเส้นนี้จะต้องเรียกว่า 4 ชั้นเป็น 3 ชั้น หรือถ้าเขียนให้ดูนะครับ มันคือ T R R S สู่ T R S นั่นเอง โอเค พอแล้วยาวนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะสำหรับเรื่องของ The Tap Adapter ตามนี้คิดว่าหลังจากนี้ไปน่าจะเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ส่วนตัวต้นตอที่ทำให้มีคลิปนี้ขึ้นมากับเรื่องของการเรียกตัวแปลงที่ถูกต้องทางเทคนิคนะครับคำตอบของมันอันตรายยังไงอะไรต่างๆ เอาไว้ค่อยว่ากัน หรือผมค่อยถ่ายแยกแล้วไปลงในช่องนี้หรืออาจจะลงทั้งคู่ทั้งช่อง Just a Sound และช่องZoLKoRn ตรงนี้นะครับสำหรับ Vlog อันนี้เวลาดูแล้วน่าจะประมาณ 10 กว่านาทีแล้วก็ต้องแยกย้ายกันแค่นี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ ท่าน บางทีอาจจะเคยถกเถียงกัน อาจจะเคยคุยกันกับเพื่อน แล้วเรียกไม่เหมือนกัน มาตรงนี้ก็อยากให้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน เรียกให้เหมือนกัน เพื่อให้ง่ายต่อการเลือกซื้อหรือซื้อไม่ผิด ซื้อมาแล้วเดี๋ยวใช้งานไม่ได้ เสียเงิน เสียสตางค์เปล่าๆ ลองสังเกตดูลองไป search กันดูนะครับ ใน Lazada ใน Shopee บางทีบางร้านผมเคยเห็นนะครับ สาย C to A เขียนตรงๆเลยว่าสายแปลง A to C Adapter สายแปลง A ตัวผู้ไปหา C ตัวผู้อะไรต่างๆ ซึ่งบางทีมันทำให้สับสน บางคนพอเห็นแบบนั้นหรือบางร้านใส่รูป เขาเรียกว่าตรงกันข้าม บางทีไม่ใช่รูปจริงอะรูปเป็นแบบนี้ แต่บอกว่าเป็น A to C พอซื้อมาจริง ปรากฏว่าได้แบบประมาณแบบนี้แต่เป็นสายก็คือ A แล้วเป็น C ตัวเมียแทน อย่าลืมย้ำตรงนี้นิดหนึ่งช่วงท้ายนะครับ วิธีการเรียกตัวแปลงต่างๆ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสายหรือเป็น Adapter แข็งแบบแข็ง เราจะต้องเรียกกันจากตัวผู้ มาหาตัวเมีย ไม่ได้เรียกจากตัวเมียไปหาตัวผู้นะครับ ก็ แค่นี้แหละสำหรับ Vlog เรื่องของ Adapter ก็ ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับ ก็ YouTube Facebook Twitch TV ทั้งหมดชื่อ ZoLKoRn ZoLKoRn ส่วนช่องที่เอาไว้ซนเรื่องเสียงชื่อว่า Just a Sound JUST JUST ตัว A อะแล้วก็ตัว Z นะครับ OUND ทำไมไม่เป็นตัว S เนื่องจากว่าตัว S มันไปซ้ำกับคนอื่นก็เลยอย่าให้มันซ้ำก็เลยใช้ตัว Z นะครับ ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่เอาไว้พูดคุยเรื่องของเสียงโดยเฉพาะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ แค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ ไปเจออะไรใหม่ๆ ค่อยถ่าย Vlog มาให้ได้ชมกันแบบนี้อีก ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามชมผลงานกันมาโดยตลอดวันนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้บายครับ แล้วเจอกันครับผม อ้าว คลิกไม่โดน
マーク目を開ければ魅惑のステージ、踊りましょう。 Let's crazy dancing。鳴りやまないことの果て、溢れ出していくノイズが乾いた体を潤す。フェイクな壁払いのけて、夜を照らす光の朝、ほら目をそらさないで。 We gonna make you heavy addiction. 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 We gonna make you heavy addiction.